Chicken
อ่าแซลมอน
សាច់មាន់
อ๋อมวยเท่าไรประมาณ
អឺពីរដុល្លារ
ปีดอลลาร์ អត់ មានសាច់គោ
អូ អត់មានទេ
ฮะ
អត់មានទេមានសាច់សាច់គោ
មានសាច់គោฮะ
អត់មានទេ
แซลมอน ถามเขาว่ามี เนื้อวัวไหมไม่มี อืมก่อน เอาโยมวย
មួយមួយ
โอ้เขาทำ กะบับนะฮะ
เคบับ
อืมกะบับ เคบับ อ๋อเอาอันนี้ใช้เป็นแผ่นแป้งอย่างนี้เลยครับดี ถ้าของเวียดนามบางทีเขาขนมปังฝรั่งเศสมา โอ้นี่มันพองเลยเนี่ย พองเป็นแบบเดือดขึ้นมาเลย
เคบับ เป็นเนื้อไก่
อืมเนื้อไก่
อร่อยนะพี่
คนเขมรเขาจะพูดไทยได้นะ เพราะว่าเคยไปทำงานมั่งไปอะไรมั่ง แล้วก็ภาษาเราอะคล้ายกัน สมัยก่อนเรารับคำ จากอาณาจักรขอมมาใช้เยอะ
ยังมวยบ่
นี่ก็อยู่ในย่าน เอ่อนักท่องเที่ยวครับ ประมาณเหมือนกันนั่งอยู่ถนนข้าวสารนะฮะ ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นร้านนวดเท้านะฮะ ที่นั่งกันอยู่เนี่ยหมอนวดทั้งนั้นเลยนะฮะแสดงว่าลูกค้าน้อย ก็ ซื้อเบียร์มา อันนี้ corned beef นะฮะ corned beef ฟิลิปปินส์ลองกิน เออ เบียร์ อ่าเม็กซิโกครับ อันนี้เมืองไทยขายแพง อันนี้ขายแค่เหรียญห้าสิบก็ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
สายทิปไหมครับ
สี่สิบห้าใช่ไหมฮะ
สายทิปไหม
ได้ได้
ได้
นิดหน่อย นิดหน่อย
ครับผม
ติดติดนะ
ครับ
บอกเขาว่านิดเดียว
ได้ครับ
เพราะว่าจริงผมไม่ค่อยชอบซอสเท่าไหร่ กินกะบับแก้มเบียร์ครับ ตรงนี้เป็นร้านสะดวกซื้อ ฝั่งนู้นก็มีร้านเฝอด้วยนะ แล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน ตรงนี้ก็เรียกเป็นปราสาทจ้ะนะครับ ก็ตลาดเก่า ก็กำลังรับชม Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวมาฝากกัน เอาเนื้อแล้วก็ไปห่อ นี่ครับ มีผักมีอะไร ทานแล้วน่าจะอิ่มเนี่ย ได้มาแล้วครับโอ้กินกับเบียร์เม็กซิโกน่าจะเข้ากันนะแป้งห่อแบบเนี้ย โอ้โหเยอะมากนี่น่าจะอิ่มนะ จรันนะ
การใส่เยอะ
จรันก็คือเจริญนะครับคือเยอะมากนะฮะ
คำเดียวอิ่มเลย
โอ้อิ่มแน่เลย สองดอลลาร์ก็ประมาณแปดพันเรียวครับ อืมผักกรอบดีครับ ซอสกำลังดีครับ จิบเบียร์ล้างคอ ดูผู้คน ผ่านไปผ่านมาอ๋อมีกีตาร์ ดีครับให้เยอะด้วย แล้วเป็นแป้งเนี้ยชอบครับ มัน เหมือนได้ตามสูตรต้นตำรับมากกว่า กินหมดแล้วครับเบียร์ก็หมดแล้วเหมือนกันล้างปาก อ่า ต่อที่พนมเปญครับเอ้ยไม่ใช่ครับเสียมเรียบเพิ่งมาจากพนมเปญ อ่า เอาพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับก็ ใส่การมันเป็นลายน้ำวิดีโอนะฮะ เก็บเรื่องราวชีวิตผู้คนจากประเทศเพื่อนบ้านเรามาฝากกันครับผม อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์กดติดตามฮะ ก็ประมาณถนนข้าวสารเขมร ที่เสียมเรียบครับ